อธิบายผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 กับสุขภาพ และการลดผลกระทบด้วยสารเรสเวอราทรอลที่สกัดจากมัลเบอร์รี่ ผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ต่อสุขภาพ PM 2.5 หรือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน เป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กมาก จนสามารถแทรกซึมเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจลึกถึงถุงลมปอด และสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้านเช่น 1. ระบบทางเดินหายใจ ทำให้เกิดอาการไอหายใจลำบากโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังหรือหอบหืดกำเริบ 2. ระบบหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหลอดเลือดแข็งตัวและเป็นสาเหตุของอัมพฤกษ์ อัมพาต 3. ระบบประสาท จากงานวิจัยชี้ว่า PM 2.5 เกี่ยวข้องกับการเสื่อมของสมองเช่นโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน 4. ระบบภูมิคุ้มกันและอักเสบเรื้อรัง ฝุ่น PM 2.5 สามารถกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหลายชนิด 5. เพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งปอด การลดผลกระทบจาก PM 2.5 ด้วยสารเรสเวอราทรอลที่สกัดจากมัลเบอร์รี่ เรสเวอราทรอลเป็นสารพฤกษเคมีในกลุ่มโพลีฟีนอลมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบพบในผลไม้บางชนิด เช่นองุ่นแดงและมัลเบอร์รี่ ซึ่งในมัลเบอร์รี่ไทยมีสารเรสเวอราทรอลในระดับสูง โดยมีประโยชน์ในการลดผลกระทบจาก PM 2.5 ดังนี้ 1. ต้านอนุมูลอิสระ PM 2.5 ทำให้ร่างกายเกิดความเครียดออกซิเดชัน ซึ่งเป็นสาเหตุของการอักเสบและโรคต่างๆ เรสเวอราทรอลช่วยลดความเสียหายของเซลล์จากอนุมูลอิสระ 2. ต้านการอักเสบ ช่วยลดการหลั่งสารอักเสบ เช่น TNF IL-6 ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการสัมผัส PM 2.5 3. ปกป้องเซลล์ปอดและหัวใจ จากงานวิจัยพบว่าเรสเวอราทรอลช่วยลดการทำลายเนื้อเยื่อในปอดและหัวใจที่เกิดจากการรับฝุ่น PM 2.5 4. เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ลดโอกาสเกิดโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือทำงานผิดปกติ สรุป PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในหลายระบบ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ และหัวใจสารเรสเวอราทรอลสกัด จากมัลเบอรี่มีคุณสมบัติ ช่วยลดผลกระทบเหล่านี้ได้ โดยการต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกัน จึงเป็นทางเลือกในการช่วยป้องกันภาวะสุขภาพที่เกิดจากฝุ่นพิษ PM 2.5